ข้าราชการไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งใดระดับไหนมีหน้าที่อย่างไรล้วนแต่มีส่วนสำคัญอยู่ในงานของแผ่นดินทั้งสิ้น ทุกคนจึงต้องตั้งใจปฏิบัติหน้าที่โดยเต็มกำลังความสามารถด้วยอุดมคติด้วยความเข้มแข็งเสียสละและระมัดระวังให้การทุกอย่างในหน้าที่เป็นไปอย่างถูกต้องเที่ยงตรงด้วยความระลึกรู้ตัวอยู่เสมอว่าการปฏิบัติตัวปฏิบัติงานของตนมีผลเกี่ยวเนื่องถึงสุขทุกข์ของประชาชนตลอดจนความเจริญขึ้นหรือเสื่อมลงของประเทศชาติ พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูเขาสูงเขื่อนสวยรวยผลไม้ไร้อาชญากรรมคุณธรรมล้ำเลิศต้นกำเนิดเสาหลักเมือง ขอต้อนรับทุกท่านสู่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอบ้านตาขุน องค์กรที่เป็นเลิศด้านการบริหารและบริการสุขภาพแบบบูรณาการโดยภาคีเครือข่ายมีส่วนร่วมภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สำนักงานสาธารณสุขอำเภอบ้านตาขุนอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีห่างจากตัวจังหวัดสุราษฎร์ธานีประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรตั้งอยู่หมู่ที่สี่ตำบลเขาวงอำเภอบ้านตาขุนมีเนื้อที่สามไร่เศษ อาณาเขตทิศเหนือติดต่อกับอำเภอสุขสำราญจังหวัดระนองทิศใต้ติดต่อกับอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานี ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอวิภาวดีและอำเภอคีรีรัตน์นิคมจังหวัดสุราษฎร์ธานีทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงา ลักษณะภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ราบสูงประกอบด้วยป่าภูเขาและอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่หรือที่เรียกกันในชื่อเขื่อนเชี่ยวหลานหรือเขื่อนรัชประภานั่นเองมีภูเขาสูงประมาณร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ทั้งหมดมีเนื้อที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ตารางกิโลเมตรลักษณะภูมิอากาศอยู่ในเกณฑ์อบอุ่นและค่อนข้างชื้นการปกครองแบ่งออกเป็นสี่ตำบล ยี่สิบเก้า หมู่บ้านมีประชากร หนึ่งหมื่น เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง คน การปกครองส่วนท้องถิ่น ห้า แห่ง เป็นเทศบาลตำบล สอง แห่ง และองค์การบริหารส่วนตำบล สาม แห่ง ด้านทรัพยากรสาธารณสุขในอำเภอ มีโรงพยาบาลชุมชนขนาด สิบ เตียง หนึ่ง แห่ง มีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในสังกัดทั้งหมด หก แห่ง ข้าราชการและลูกจ้างในสังกัดสำนักงานสาธารณสุขอำเภอบ้านตาขุน รวม สามสิบเอ็ด คน ปฏิบัติงานประจำสำนักงานสาธารณสุขอำเภอ เจ็ด คน ประจำโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ยี่สิบห้า คน โดยมีนายไตรรัตน์ขุนหลักเป็นสาธารณสุขอำเภอ และเป็นผู้นำการพัฒนาสู่การประกวดสำนักงานสาธารณสุขอำเภอดีเด่นในครั้งนี้
การประกวดสำนักงานสาธารณสุขอำเภอนะครับ ความจริงแล้วมันไม่ได้ประกวดอาคารสำนักงาน ความหมายลึกซึ้งของการประกวดสำนักงานสาธารณสุขอำเภอหมายความว่าอยากจะดูกระบวนการความคิดของคนในอำเภอนั้นๆ ว่าจะมีการวางแผนร่วมกัน มีการคิดร่วมกัน มีการทำงานร่วมกันเพื่อประชาชนอย่างไร นั่นคือเป็นความคาดหวังของผม ประการสำคัญที่สุดก็คือท่านสาธารณสุขอำเภอทีมงาน และก็ผู้ภาคีเกี่ยวข้องทั้งหลาย ท่านได้มีการประสานงานประสานความคิดกันอย่างไร ที่จะจัดการระบบสุขภาพภายในอำเภอนั้นๆ ให้มี ความสุขให้มีประชาชนได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
สำนักงานสาธารณสุขอำเภอบ้านตาขุนได้เปิดดำเนินการครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก เดิมได้ปรับปรุงอาคารศูนย์เด็กเล็กเป็นที่ทำการ และต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้รับงบประมาณในการก่อสร้างที่ทำการใหม่ ซึ่งเป็นที่ทำการหลังปัจจุบัน โดยได้ทำการพัฒนาปรับปรุงมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งการปรับปรุงสภาพแวดล้อมภายในอาคารและภายนอกอาคาร เพื่อความมีระเบียบ สวยงาม ยั่งยืน และใช้งานได้อย่างเหมาะสม ในการดำเนินการพัฒนาสำนักงานสาธารณสุขอำเภอบ้านตาขุน ได้ดำเนินการพัฒนาในระบบของคณะกรรมการ ซึ่งประกอบด้วยภาคีส่วนต่างๆ ทั้งภาคราชการและเอกชน โดยคณะกรรมการจะเป็นผู้กำหนดกรอบทิศทางการพัฒนาให้สอดคล้องกับนโยบายของราชการ แต่มีอัตลักษณ์ความโดดเด่นของอำเภอบ้านตาขุน
ก็ได้สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับ การพัฒนา ของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอบ้านตาขุนนะครับ ซึ่งได้มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงที่เป็นระบบจริงๆ ที่สัมผัสได้ที่เป็นรูปธรรมที่ชัดเจน ยิ่งในโอกาสที่ผมได้มีโอกาสมานั่งเป็นประธานคณะกรรมการพัฒนาสำนักงานสาธารณสุขอำเภอด้วยแล้วนะครับ ก็ทำให้รู้ได้เห็นในรายละเอียดในการพัฒนา ในเชิงที่ลึกนะครับ ซึ่งมีทั้งในแง่ของการพัฒนาในแง่ภาพลักษณ์ และงานคุณภาพตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขน่าจะนำไปเป็นแบบอย่างนะครับ หรือนำไปเป็นต้นแบบในการพัฒนาส่วนราชการอื่นๆ ก็ขอเรียนว่าผมและคณะการพัฒนาสำนักงานสาธารณสุขอำเภอทุกคนนะครับ เราจะ ร่วมเดินไปด้วยกันเพื่อพัฒนาสำนักงานแห่งนี้ ให้เป็นที่พึ่งของประชาชน เป็นที่หวังของประชาชนตามเป้าหมายและ วัตถุประสงค์ของทางราชการ
ด้านการบริหารมีการปรับปรุงสภาพสิ่งแวดล้อมภายนอกอาคารให้ดูสวยงามและเป็นระเบียบ ภายในอาคารมีการจัดแยกห้องต่างๆ เพื่อสิ่งอำนวยความสะดวกในการปฏิบัติงาน การจัดบอร์ดแสดงผลการปฏิบัติงาน และข้อมูลสุขภาพ มีห้องน้ำแยกชายหญิง มีการใช้ระบบ ห้าส มาใช้ในการปฏิบัติงาน การรับส่งหนังสือ เสนอหนังสือตามสายงานบังคับบัญชา เก็บรักษาแยกหมวดหมู่ตามระเบียบทั้งแบบเอกสารและอิเล็กทรอนิกส์ ทั้งรูปแบบหนังสือภายใน หนังสือภายนอก รวมถึงการทำลายหนังสือตามระเบียบของงานสารบรรณ มีการดำเนินการด้านการเงินและการบัญชีเป็นไปตามระเบียบและเป็นปัจจุบัน โดยมีคณะกรรมการตรวจสอบดูแล เพื่อป้องกันความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้น ในส่วนของการควบคุมกำกับในระดับหน่วยบริการ ได้ดำเนินการในรูป คปสอโดยร่วมกับโรงพยาบาลบ้านตาขุนในการตรวจสอบร่วมกันทั้งเครือข่าย เพื่อให้เป็นไปตามระเบียบ มีความถูกต้องโปร่งใสและตรวจสอบได้ การบริหารพัสดุทั้งด้านการจัดหา การซื้อการจ้าง ตลอดถึงการควบคุมและจำหน่ายพัสดุก็เป็นไปตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการพัสดุอย่างเคร่งครัด มีการจัดการเรื่องยานพาหนะ งานพัสดุ การบริหารที่ดินและสิ่งก่อสร้างให้เป็นไปตามระเบียบมีการจัดเวรยามรับผิดชอบดูแลสำนักงาน การบริหารงานบุคคลทุกคนมีแฟ้มประวัติเก็บอย่างเหมาะสมและเป็นปัจจุบัน การจัดทำข้อมูลข่าวสารเป็นเรื่องที่สำคัญยิ่งในปัจจุบัน สำนักงานสาธารณสุขอำเภอบ้านตาขุนได้ดำเนินการพัฒนาปรับปรุงศูนย์ข้อมูลข่าวสารอำเภอให้เหมาะสมและทันกับการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีและการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารของประชาชน ทั้งนี้การปรับปรุงข้อมูลจึงต้องทันเหตุการณ์และมีคุณภาพ สามารถเชื่อมโยงระบบกับหน่วยงานอื่นได้ในโลกสังคมออนไลน์ นอกจากนี้ข้อมูลของหน่วยงานที่เป็นส่วนของแผนงานโครงการ แผนยุทธศาสตร์ด้านสุขภาพของอำเภอ และองค์ประกอบอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพก็ได้บรรจุอยู่ในศูนย์ข้อมูลข่าวสารและห้องปฏิบัติการสุขภาพ ซึ่งศูนย์นี้จะเป็นจุดเชื่อมโยงข้อมูลที่สำคัญของเครือข่าย โดยมีผู้กำกับดูแลการบริหารจัดการคุณภาพของข้อมูลให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งข้อมูล สี่สิบสาม แฟ้ม หรือข้อมูลอื่นๆที่เกี่ยวข้อง และมีการตรวจสอบคุณภาพของข้อมูล รวมถึงการวางแผนงาน การบันทึกตรวจสอบข้อมูล การส่งข้อมูล โดยมีการปรับปรุงให้เป็นปัจจุบันเพื่อให้สามารถใช้ประโยชน์ได้ทันที สำหรับระบบเชื่อมโยงข้อมูลหรือติดต่อสื่อสารอื่นๆนั้น สำนักงานสาธารณสุขอำเภอบ้านตาขุน มีช่องทางติดต่อสื่อสารในหลายช่องทาง อาทิ โทรศัพท์ โทรสาร วิทยุสื่อสาร และเว็บไซต์หน่วยงาน รวมถึงกลุ่มสื่อสารผ่าน เฟซบุ๊ก Skype ไลน์ โดยทุกคนสามารถรับทราบข้อมูลเหตุการณ์ได้อย่างรวดเร็ว ทันท่วงที นอกจากการสื่อสารผ่านระบบเทคโนโลยีต่างๆแล้ว ยังมีการสื่อสารภายในหน่วยงาน มีการพูดคุยยามเช้าอย่างสม่ำเสมอทุกสัปดาห์ ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการควบคุมกำกับติดตามงาน การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในองค์กร ส่วนระดับอำเภอมีการประชุมประจำเดือนเจ้าหน้าที่เดือนละครั้ง ประชุมระดับคณะกรรมการ คปสอ ทุกสองเดือน การนิเทศติดตาม รพสต ปีละสองครั้ง มีการติดตามนิเทศงานและประเมินผลภาคีภาคประชาชน รพสต จะมีการประชุมอสม ในเขตของตนเอง และกำกับงานในทุกเดือน พร้อมการฝึกทักษะด้านต่างๆ เพื่อพัฒนาสู่อสมดีเด่น ทั้งด้านการครองตน ครองคน ครองงาน โดยทุกโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล จะต้องส่งอสมตัวแทนมาคัดเลือกระดับอำเภอ ในการหาตัวแทนส่งประกวดอสมในระดับจังหวัดในทุกปี และสำหรับคณะกรรมการอสมอำเภอ ก็จะจัดประชุมประจำเดือนในทุกเดือน ในส่วนการพัฒนาวิชาการ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอบ้านตาขุน ได้จัดทำแผนงานและวางแนวทางในการพัฒนาความรู้แก่บุคลากรในสังกัด และในระบบเครือข่ายบริการสุขภาพไว้อย่างครอบคลุม ให้สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขในทุกสายงาน ทั้งด้านบริหาร บริการ และวิชาการ มีการส่งเสริมการพัฒนาวิชาการอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ ทั้งงานวิจัยในพื้นที่ นวัตกรรม และผลงานเด่น ทั้งสำนักงานสาธารณสุขอำเภอ และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล และด้วยระบบข้อมูลที่ดี สามารถนำมาวางแผนการปฏิบัติงาน และการใช้ทรัพยากรได้อย่างตรงเป้าหมาย สามารถสื่อสารข้อมูลต่างๆ สู่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลอย่างทันท่วงที ทำให้การควบคุมกำกับ และติดตามการดำเนินงานในพื้นที่มีความคล่องตัว และเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ นำสู่การพัฒนางานวิชาการอย่างต่อเนื่องผลการดำเนินงานนำมาจัดเป็นหมวดหมู่ในส่วนของการจัดมุมวิชาการสำนักงานสาธารณสุขอำเภอ ภาพรวมในการดำเนินงานของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอบ้านตาขุนนั้นถือว่าค่อนข้างครอบคลุมและตามเกณฑ์ที่กำหนดในทุกด้านและในทุกกลุ่มวัยตั้งแต่การส่งเสริมและป้องกันโรคในกลุ่มเด็กและสตรีกลุ่มเด็กปฐมวัยวัยรุ่นวัยเรียนวัยทำงานและวัยสูงอายุมีข้อมูลแยกตามกลุ่มเป้าหมายเช่นกลุ่มเสี่ยงกลุ่มป่วยหรือกลุ่มปกติทั่วไปอย่างครบถ้วน และด้วยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนทั้งภาคประชาชนและราชการเข้ามาร่วมกันคิดร่วมกันทำทำให้ระบบสุขภาพของอำเภอหรือ District Health System ดำเนินการไปอย่างมีประสิทธิภาพมีคณะกรรมการระบบสุขภาพอำเภอเป็นผู้กำหนดทิศทางในการขับเคลื่อนระบบสุขภาพ นำประเด็นของปัญหามาจัดลำดับความสำคัญโดยภาคีและภาคส่วนต่างๆเข้ามาร่วมคิดร่วมวิเคราะห์ กำหนดเป็นปัญหาของอำเภอและร่วมกันแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบทั้งเครือข่าย มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคประชาชนเป็นแนวร่วมที่สำคัญภายใต้กรอบแนวคิดคนตาขุนไม่ทอดทิ้งกัน เกิดผลผลิตของเครือข่ายชื่อผลงานสบายดีคลินิกอันเป็นที่พึงพอใจอย่างยิ่งของผู้ใช้บริการ
ไปรู้จักกับสบายดีคลินิกนะคะที่นำศาสตร์แพทย์แผนไทยมาฟื้นฟูผู้ป่วยโรคเรื้อรังในช่วงของหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าค่ะ
จากเดิมที่เน้นจ่ายยาให้ผู้ป่วยโรคเรื้อรังเบาหวานความดันเพียงอย่างเดียว กระทั่งโรงพยาบาลบ้านตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานี สร้างเครือข่ายสบายดีคลินิกนำศาสตร์แพทย์แผนไทยประยุกต์กับแพทย์แผนปัจจุบันทำให้ผู้ป่วยได้รับการดูแลแบบองค์รวม สบายดีคลินิกรพสตเชี่ยวหลานนะคะ นอกจากจะมีการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคเรื้อรังตามปกติแล้วนะคะ ยังมีการนำเรื่องของสมุนไพรไทยแพทย์แผนไทย แล้วก็กายภาพบำบัดเข้ามาช่วยเสริมด้วยค่ะ อย่างที่เห็นนี้ก็คือการนำผู้ป่วยนะคะมาแช่น้ำสมุนไพรที่มีสมุนไพรรวมกว่า สิบเก้า ชนิดด้วยกันนะคะ รวมถึงมีการนวดประคบ สมุนไพรด้วยค่ะทำให้ผู้ป่วยนั้นคลายอาการปวดเมื่อยแล้วก็ทำให้เลือดลมไหลเวียนดีด้วยค่ะ
เพราะว่าเรื่องของความเสื่อมเนี่ยไม่ได้เพิ่งมาเกิดยุคสมัยนี้ มันมีมานานแล้วตั้งแต่ยุคโบราณ เพราะฉะนั้นในทางการแพทย์แผนไทยเนี่ยเขาก็มีศาสตร์ตรงนี้อยู่ ที่จะใช้ในการฟื้นฟูร่างกายให้กลับมาใช้งานได้ดีขึ้น กว่าที่เป็นอยู่
ผู้ป่วยหลายรายสุขภาพดีขึ้นและช่วยเหลือตัวเองได้อีกครั้ง
Feedback ที่กลับมาก็คือเอ่อ เวลาเขากลับไปอยู่บ้านแล้วเนี่ยเขาจะถามถึงสมุนไพรก็แล้วก็ในช่วงนี้นะคะนอกจากเขาเห็นคุณค่าตรงจุดนี้แล้วเนี่ยเขาก็เลยมีการต่อยอดไปปลูกเองที่บ้าน แล้วก็เอาส่วนที่ได้เนี่ยมาสนับสนุนให้รพสตของเรา
ผลสำเร็จของการดูแลสุขภาพที่พร้อมขยายสู่ทุกชุมชนค่ะ
ด้านการจัดสิ่งแวดล้อมและระบบที่เอื้อต่อการดำเนินงานด้านสุขภาพ อำเภอบ้านตาขุนได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องทั้งระบบ ทำให้มีทั้งข้อมูลและแผนการดำเนินงานในพื้นที่ ทั้งนี้เพื่อเฝ้าระวังและการส่งเสริมให้ผู้บริโภคมีสุขภาพที่ดีเป็นสำคัญ เช่นเดียวกับการดำเนินงานแพทย์แผนไทย ซึ่งทุกหน่วยบริการในอำเภอมีการจัดบริการด้านแพทย์แผนไทยที่ได้มาตรฐานตามเกณฑ์กำหนดครบทุกแห่ง สำหรับงานตามโครงการพระราชดำริที่จัดทำเป็นสรุปผลการดำเนินงานและรายงานตามลำดับ ด้านงานยาเสพติดมีการจัดทำแผนงานโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบโดยภาคีต่างๆเข้ามามีส่วนร่วมทำให้ผลการดำเนินงานในด้านนี้มีผลสำเร็จเป็นที่ยอมรับและเป็นแบบอย่างในระดับจังหวัดในชื่อรูปแบบการบำบัดและฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ป่วยยาเสพติดอำเภอบ้านตาขุน การพัฒนาระบบบริการสุขภาพมีคณะกรรมการพัฒนาด้านกำลังคนของเครือข่ายเป็นผู้คอยกำหนดความเหมาะสมในการจัดสรรอัตรากำลังจึงทำให้สัดส่วนของเจ้าหน้าที่มีความสอดคล้องตามหลักภูมิศาสตร์และภาระงาน นอกจากนี้ระบบสื่อสารและเครื่องมือเพื่อการรักษาที่มีประสิทธิภาพของทั้งเครือข่ายก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สามารถเชื่อมโยงกันได้ทั้งระบบ
รูปแบบการบำบัดและฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ป่วยยาเสพติดอำเภอบ้านตาขุน จากการที่ยาเสพติดในปัจจุบันยังมีการระบาดและยิ่งทวีความรุนแรง ยุทธศาสตร์ด้านการบำบัดรักษาผู้เสพและผู้ติดยาเสพติดที่ดำเนินการทั้งในระบบสมัครใจ ระบบบังคับบำบัด และระบบต้องโทษ มีรูปแบบการบำบัดผู้ป่วยแบบผู้ป่วยนอก ตามรูปแบบจิตสังคมบำบัดหรือแมทริกโปรแกรม การบำบัดรักษาและฟื้นฟูสมรรถภาพรูปแบบชุมชนบำบัด การบำบัดแบบกลุ่มบำบัด และการบำบัดรักษาโดยใช้หลักศาสนา และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อำเภอบ้านตาขุน ได้ดำเนินโครงการค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรม โดยวิธีชุมชนบำบัดจำนวน สาม รุ่น มีผู้เข้าค่ายรวม หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ราย ซึ่งพบว่ามีกลุ่มผู้บำบัดกลุ่มหนึ่ง ที่ยังเป็นเยาวชนและอยู่ในวัยเรียน กำลังศึกษาอยู่ในสถานศึกษาต่างๆ ซึ่งต้องบำบัดรักษาและฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด เพื่อส่งคืนคนดีสู่สังคมเช่นเดียวกัน แต่มีความจำเป็นต้องจัดกิจกรรมและรูปแบบให้เหมาะสมกับกลุ่ม และนี่เป็นที่มาของรูปแบบการบำบัดและฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ป่วยยาเสพติดอำเภอบ้านตาขุน
ในสวสอบ้านตาขุนเนี่ยเรามีรูปแบบในการจัดค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรม และที่เด่นเลยของเราก็คือการไปค้นหาผู้เสพผู้ติดในสถานศึกษา จะมีชุดตรวจไปประจำอยู่ที่สถานศึกษา เมื่อมาผ่านการคัดกรองแล้วเนี่ยเมื่อเราจัดค่ายนำเด็กมาเข้าค่ายเนี่ยเด็กและเยาวชนในสถานศึกษากับผู้ใหญ่ซึ่งเป็นผู้เสพผู้ติดเป็นบุคคลภายนอก เมื่อบำบัดรักษาแล้วเนี่ยเราจะมีการกระบวนการติดตามหลังการบำบัดที่ครอบคลุมจากหลายภาคส่วนนะครับ
ด้วยความร่วมมือของภาคีต่างๆทั้งผู้นำชุมชน อสม แกนนำในชุมชน และหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนในอำเภอบ้านตาขุน ได้ร่วมการดำเนินการตั้งแต่การค้นหา การคัดกรองแยกประเภทผู้ป่วย จัดกิจกรรมบำบัด และการติดตามหลังการบำบัด จึงเป็นแนวทางหนึ่งที่ยอมรับของผู้เกี่ยวข้องว่าสามารถตอบโจทย์การบำบัดยาเสพติดของพื้นที่อย่างเหมาะสม รูปแบบการบำบัดและฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ป่วยยาเสพติดอำเภอบ้านตาขุน มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะค้นหาคัดกรองผู้เสพสารเสพติดให้ครอบคลุม และมีภาคีเครือข่ายร่วมดำเนินงาน มีการแยกกลุ่มผู้เสพสารเสพติดให้ได้รับการบำบัดตามความเหมาะสมตามกลุ่มและวัย การบำบัดตามระบบและหลักสูตรตามมาตรฐาน มีการติดตามหลังการบำบัดอย่างต่อเนื่องตามระยะเวลาที่กำหนด รวมถึงการช่วยเหลือฟื้นฟูด้านอาชีพ และการศึกษาต่อของผู้ผ่านการบำบัดอีกด้วย
ขณะนี้เราสามารถคัดกรองนักเรียนเชิงวิทยาศาสตร์ได้อย่างชัดเจนโดยใช้ระบบการตรวจปัสสาวะนักเรียนทุกคน วิธีการนี้เป็นวิธีการทางวิทยาศาสตร์ที่ได้ผลมากที่สุดในขณะนี้ โดยคัดแยกเด็กออกมาแล้วส่งต่อโดยการร่วมมือของทุกกลุ่มทุกหน่วยในอำเภอบ้านตาขุนได้ตรวจปัสสาวะไปรอบหนึ่งแล้วแล้วนำเข้าสู่กระบวนการบำบัดฟื้นฟูแล้วขณะนี้เราสุ่มตรวจนักเรียนไม่พบกลุ่มที่ผลเป็นบวกการสุ่มตรวจเป็นระยะระยะเป็นภารกิจที่เราจะต้องร่วมมือกันทำต่อกับทุกภาคส่วนรูปแบบนี้นะครับผมคิดว่าเป็นรูปแบบที่ได้ผลที่สุดในขณะนี้
ขั้นตอนดำเนินการเริ่มตั้งแต่การศึกษารูปแบบ การค้นหา การคัดกรอง และการบำบัดผู้ป่วยยาเสพติด แล้วนำมาจัดทำรูปแบบปรับปรุงให้เหมาะสม
จะเน้นให้ครู อสม ผู้ปกครองได้สามารถตรวจปัสสาวะได้เอง จากนั้นก็จะมีการแยกกลุ่มเพื่อให้รับการบำบัดได้ตามความเหมาะสมของกลุ่มและวัย โดยเฉพาะนักเรียนเนี่ยก็จะมีการแยกกลุ่มบำบัด โดยเฉพาะในทุกกลุ่ม ที่จะบำบัดนั้นจะมีการเตรียมพร้อมให้ผู้ป่วย ผู้ปกครองและผู้นำชุมชนได้รับทราบถึงความพร้อมและกระบวนการในการบำบัด จากนั้นก็จะมีการติดตามหลังจากการบำบัด และมีการบันทึกข้อมูลตามกระบวนการทุกขั้นตอน
ภายหลังการบำบัดจะเข้าสู่กระบวนการติดตามโดยบุคคลที่ใกล้ชิดและไว้ใจ เป็นการสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดี และการยอมรับนับถือกันในชุมชน โดยกลไกที่สำคัญคือ การที่มีผู้ประสานงานหลักของแต่ละหน่วยงานอย่างชัดเจน เพื่อที่จะสร้างความเข้าใจในกลุ่มบุคคลและองค์กร ซึ่งจำเป็นต้องดำเนินงานไปพร้อมกันอย่างต่อเนื่อง และสอดคล้องซึ่งกันและกัน และท้ายที่สุดแล้ว ความพร้อมของระบบบันทึกข้อมูลตามรายงานบสต.และการประเมินผลการดำเนินงาน จะต้องทำให้ครบในทุกขั้นตอน